ดาวนะคะ วันนี้ดาวพามาดูที่คลอง 12 หนองเสือตำบลศาลาครุนะคะ เข้ามาจากทางเลียบคลอง 12 นะคะ ประมาณ 500 เมตรนะคะ เข้ามาจะเห็นแปลงที่ดินของเรานะคะ ที่ปักป้ายไว้ แบ่งเป็น 9 แปลงนะคะ เริ่มตั้งแต่ A1 A2 A3 ถึง A9 เลยค่ะ ทางนู้นเลยค่ะ ไกลไปเลยค่ะ ที่มีธงรับไว้ด้วยนะคะ แบ่งไว้นะคะ แปลงละ 642 ตารางวา ราคาตารางวาละ 2,450 บาทนะคะค่ะ หน้ากว้างมากเลยค่ะ กว้าง 64 เมตร ลึกเข้าไป 40 เมตรนะคะ เห็นไหมคะธงสีแดงนู้นนะคะ ลึกไปถึงนู่นเลยค่ะ เนื้อที่เดิมเป็นที่นานะคะ ถมเพิ่มเล็กน้อยค่ะ จากแปลง A1 ถึง A3 นะคะ ถนนเป็นคอนกรีตนะคะ กว้าง 6 เมตรเลยนะคะ ไฟพร้อมน้ำพร้อมนะคะ ไฟฟ้ามีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถนนกว้าง 6 เมตรเลยค่ะ อยู่ใกล้ชุมชนนะคะ อยู่ใกล้ชุมชนตำบลศาลาครุ สนใจทักแชท add ไลน์ดาวได้นะคะ 062 294 6261 ค่ะ